สวัสดีครับชาวราศีตุลยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya วันนี้จะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีตุลหรือชาวราศีตุลสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวตุลลัคนาตุลนะครับในช่วงของครึ่งหลังของเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์โดยจะเจาะลึกในเรื่องของความสัมพันธ์นะครับว่าเขาคิดอย่างไร ทีนี้เรามาดูไพ่กันเลยนะครับ ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับใครที่ต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอด Line ไอ ดี มาได้ที่ user Boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแนวโน้มของความคิดเขานะครับเป็นอย่างไรกันบ้าง ในความคิดของเขานะครับไพ่ใบแรกเนาะสิบไม้ Hermit นะครับ The Emperor สิบดาบไพ่ใบสุดท้ายได้ ห้าไม้นะครับอิทธิพลใต้ไพ่ Four of Swords เนาะ พลังงานของเขานี่ค่อนข้างที่จะแบบมีอารมณ์มีความรู้สึกที่แบบมีปัญหาเนาะมีการงัดข้อกันนะอืมเท่าที่ดูมี ปัญหาในเรื่องของ mindset มีในเรื่องของการแบบทะเลาะกันอะไรประมาณนี้เหมือนกันเนาะอืมก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับเดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันเนาะ แต่เรามาดูกันอีกห้าใบนะครับสำหรับแนว จิตใต้สำนึกของเขาว่าเขาคิดอย่างไรกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเพิ่มเติมเนาะสำหรับชาวตุลลัคนาตุล ขอทราบดวงของใครคนนั้นนะครับว่าเขาคิดอย่างไรกับชาวตุลกันบ้าง ขอไพ่ช่วยบอกด้วยนะครับ ไพ่ใบแรกนะครับไพ่เดท สองถ้วย The World นะครับ เก้าไม้ไพ่ใบสุดท้ายได้ สี่เหรียญ แล้วก็อิทธิพลใต้ไพ่นะครับเจ็ดดาบ เดี๋ยวเรามาอ่านกันนะครับว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรเนาะถ้ามีไพ่ลายไม่ต้องกังวลนะครับมันเป็นแค่แนวความคิดของเขาเท่านั้นบางทีแล้วมันอาจจะยังมีรูปแบบของสิ่งต่างๆที่มันแบบเอ่อยังต้องอ่าน ผสมกันอีกนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรนะครับฝากนิดนึงนะครับว่าการอ่านครั้งนี้เป็นการอ่านโดยแบบพื้นรวมนะครับให้กับชาวตุลลัคนาตุลเท่านั้นไม่ใช่ดวงบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังว่าเป็นเพียงไกด์ไลน์ให้กับตัวคุณเท่านั้นอะไรใช่อะไรตรงนั้นถือว่าเป็นดวงของคุณอะไรไม่ใช่ไม่ตรงไม่อินนะครับก็ทิ้งไว้ตรงนี้ไม่ต้องจำใส่ใจนำแต่พลังงานด้านบวกของไพ่ปฏิบัติประยุกต์ใช้ของดวงของคุณแล้วกันนะครับหรือถ้าต้องการดูแบบแม่นยำกว่านี้ต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้นนะครับเพื่อเป็นดวงของคุณคนเดียว ทีนี้เรามาอ่านกันเลยนะครับ อิทธิพลของไพ่เนี่ยปรากฏไพ่ The Emperor นะครับ เป็นไพ่ใบแรกของความคิดของเขา แปลว่าตอนนี้เขาค่อนข้างที่จะมีความเป็นเผด็จการนิดนึงนะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะมีอารมณ์มีความรู้สึกในสิ่งต่างๆ ที่อยากจะให้คุณเนี่ยยอมรับกับตัวเขาบ้าง อยากจะให้คุณน่ะมั่นใจกับตัวเขาบ้าง เนื่องจากอิทธิพลของไพ่ The Emperor มีสองด้าน ด้านแรกคือด้านดี ด้านสองคือด้านร้าย ด้านดีก่อน ด้านดี The Emperor คือเป็นความแบบเขาเรียกว่าความจริงใจ ความปรารถนาที่ดี เป็นลักษณะของคู่ครองคนรัก เพราะในตามตำนานไพ่เนี่ย The Emperor หมายถึงว่า เขาอะเป็นคนรัก เป็นคู่ครองของเราที่เหมือนจะทำให้การเติมเต็มทุกสิ่งทุกอย่างได้ประสบความสำเร็จ เพราะ The Emperor เนี่ยคือตามหน้าไพ่เนี่ยมันหมายถึง ผู้ชาย วงเล็บนะครับที่เกี่ยวข้องกับผู้ชายที่ให้ความสัตย์จริงกับความรักความสัมพันธ์ที่มีต่อ Empress ก็คือ Empress ก็น่าจะเป็นคุณ ดังนั้นเนี่ยความซื่อสัตย์ความ ตรงไปตรงมานะครับ แล้วก็ คนที่จะ support ดูแลช่วยเหลือนะครับ นี่คือ The Emperor ที่ดี แต่ The Emperor ที่ร้ายคือหมายถึงเขาก็จะมีในลักษณะของความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ หรือความแบบใจร้อน อารมณ์ร้อนนะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะเป็นเผด็จการนิดนึง คือหมายถึงว่าถ้าเกิดคุณหลบอยู่ใต้ชายคาของเขาเนี่ย เขาจะให้การปกป้องคุณดีมาก แต่เขาก็จะมีค่อนข้างที่จะมีความแบบกดดันกับตัวเราเองบ้างอะไรประมาณนี้นะครับ และต้องการที่จะให้คุณน่ะเป็นฝ่ายที่ต้องยอมแล้วก็ยอมรับเขานะครับ แล้วก็ให้ความสนับสนุนเขา อันนี้คือในสิ่งที่เขาต้องการ ถ้าคุณให้ในสิ่งที่เขาต้องการได้ เขาก็ยอมที่จะเอ่อเป็นคนที่จะ support ช่วยเหลือ แล้วก็พร้อมที่จะดูแลคุณไปตลอดเหมือนกันนะครับ อันนี้คือในความคิดของเขาเนาะ แต่ในช่วงจังหวะนี้รู้สึกเหมือนแบบเขามีความเป็น The Emperor ใช่ไหมครับ มันก็จะมีความรู้สึกมีความขัดแย้งกับตัวคุณเองบ้าง เพราะเนื่องจากมันเกิดไพ่ Five of Wands เกิดขึ้นเนาะ Five of Wands เนี่ยมันเป็นลักษณะที่บ่งบอกว่าเขากับคุณอาจจะมีปัญหา มีทัศนคติ มีความขัดแย้ง หรือมีการทะเลาะกันบ้างอะไรประมาณนี้จาก Five of Wands หรือใบนี้อาจจะแปลว่า mindset ของเขาก็ได้ ที่เขารู้สึกเหมือนแบบมีการตีกันอยู่ในหัวนะครับว่าเขาควรจะทำยังไงกับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ดีกับตัวคุณนะครับ ใจหนึ่งเขาก็อยากจบ ใจหนึ่งเขาก็อยากอยู่ต่อนะครับ เพราะว่าอิทธิพลของไพ่เนี่ยมีไพ่สิบดาบมาปรากฏนะ สิบดาบเนี่ยบางทีคุณอาจจะถูกบล็อกได้ เพราะว่าเขาอะแบบต้องการที่จะปิดกั้นตัวคุณก่อน เพราะว่าตอนนี้มีปัญหาหนักมากนะครับ มีปัญหาหนักมากจนทำให้เขาต้องบล็อกโซเชียลไปก่อนนะครับ แล้วก็หยุดนิ่ง เงียบสงบมีไพ่ The Hermit อยู่นะครับ Hermit มาเนี่ย Hermit แปลว่าฤาษีแปลว่าปลีกวิเวกจากสังคมนั่นหมายความว่าเขาจะบล็อกโซเชียลคุณใครที่อยู่การติดต่อเนี่ยมีโอกาสที่เขาจะบล็อกคุณนะแต่ถามว่าเขาไม่รักคุณเหรอที่ต้องมาบล็อกแบบนี้ มันก็ไม่ใช่หรอกเพราะในใจของเขาจิตใต้สำนึกยังมีสองถ้วยอยู่นั่นหมายความว่าเขาต้องการความรักความสัมพันธ์ที่เกิดความชัดเจนมากกว่าการทะเลาะหรือต้องการทุกสิ่งทุกอย่างที่มันดีกว่าการทะเลาะกันเพราะไม่งั้นถ้าเกิดมันยังมีอะไรที่ยังแบบทะเลาะกันอยู่แบบนี้ยังหาจุดกึ่งกลางไม่ได้แบบนี้นะครับหรือเขาแบบปล่อยปละละเลยเหมือนเขาอาจจะดูปล่อยปละละเลยกับคุณนะจากเอ่อ Four of Swords นะตอนนี้เขาก็ค่อนข้างเจ็บปวดเหมือนกันนะแล้วก็ค่อนข้างที่จะทำตัวเย็นชากับคุณทำเหมือนไม่รู้สึกรู้สาอะไรกับคุณนะครับประมาณนี้แต่ชาวตุลลัคนาตุลก็อย่าเพิ่งไปโกรธเขามากเกินเกินไปเพราะบางทีแล้วการจุดชนวนอาจจะเป็นตัวเราด้วยที่ทำให้มันเกิดชนวนขึ้นมาเพราะไม่งั้นคงไม่เกิด Five of Wands เกิดขึ้น Five of Wands เนี่ยมันแปลว่าทั้งสองคนนั่นแหละที่มีปัญหาร่วมกันเราอย่าไปโทษแต่ฝ่ายนั้นฝ่ายเดียวเขาเป็นคนจุดชนวนก่อนเขาเป็นคนทำแบบนั้นก่อนเขาเป็นคนทำแบบนี้ก่อนเขาเป็นคนผิดก่อนเขาไม่ซื่อสัตย์กับเราก่อน ความรักความสัมพันธ์นะครับถ้าเราดีพอนะเขาไม่มีคนใหม่หรอก นั่นหมายความว่าเราต้อง หันกลับไปมองดูตัวเองก่อนนะครับว่าเราเรียกร้องมากเกินไปไหมเราไปกดดันเขาไหม เราไปทำอะไรที่ไม่ถูกใจเขาหรือเปล่าหรือคุณปล่อยปละละเลยตัวเองเกินไปจนทำให้ตัวเองดูโทรมดูไม่ดีเลยทำให้เขารู้สึกว่าอยู่กับคุณแล้วมันไม่ดูแบบกระชุ่มกระชวยไม่รู้สึกว่าดีเท่ากับอยู่กับคนนั้นอะไรอย่างเงี้ยมันมีคำแบบเปรียบเทียบดังนั้นน่ะเราต้องดูทุกสิ่งทุกอย่างความรักมันต้องไปคู่กันถ้าเมื่อไหร่ที่มีคนใดคนหนึ่งเริ่มที่จะปล่อยมือกับเราแล้วนั่นหมายความว่ามันเกิดข้อผิดพลาดแล้ว นะครับดังนั้นเนี่ยไพ่มันสะท้อนขึ้นมาเลยว่า เขาอยากจะจบปัญหาตรงนี้เพราะมันทะเลาะหนักมากนะครับเขาไม่อยากแบกภาระกับใจของตัวของเขาอีกนะครับเพราะว่าตอนนี้ Ten of Wands เนาะคือเขารู้สึกเหนื่อยมากกับการที่จะต้องแบบเหมือนเข็นครกขึ้นภูเขาอะ คือแบบแค่แค่เดินขึ้นภูเขาก็เหนื่อยแล้วอันนี้ต้องแบกสัมภาระขึ้นมาเห็นไหมครับแล้วเดินบนทางลาดเอียงน่ะเขาเหนื่อยนะไม่ใช่ว่าเขาไม่เหนื่อยเขาไม่อยากจะทะเลาะกับคุณแต่คุณก็ชวนเขาทะเลาะตลอดเวลาหรือจุดประเด็นให้เขาต้องทะเลาะกันกับคุณตลอดเวลาเขาเลยรู้สึกว่างั้นปลีกวิเวกดีกว่าไหม ดีกว่าไหมอืมบล็อกไปก่อนเลยดีกว่าไหมเพราะตอนนี้พูดไปคุณก็ไม่ไม่รับฟังคุณไม่เข้าใจเขาอะไรประมาณนี้อันนี้ในความรู้สึกเขานะครับแล้วไม่ใช่ไม่ใช่ความรู้สึกของผมนะไอ้อ่านตามหน้าไพ่ล้วนๆแต่ถ้าเกิดรู้สึกว่าผมทำไมอินจังเลยนั่นหมายความว่าไพ่นั้นสื่อกับผมได้แบบค่อนข้างจะตรงประมาณนี้เพราะความรู้สึกแล้วเนี่ยบอกไว้ก่อนว่าหน้าไพ่เนี่ยบ่งบอกเลยนะว่าคุณต้องเงียบคุณต้องสันโดษอย่างที่เขาบอกเพราะตอนนี้เขากำลังระลึกถึง บางสิ่งบางอย่างกับในเรื่องของการปรับเปลี่ยน mindset ของตัวเองอยู่ เนื่องจาก The Hermit เนี่ยแปลว่าการนิ่งเงียบสงบสยบในเรื่องของความเคลื่อนไหวในสิ่งต่างๆ เพราะเขากำลังไตร่ตรองตรึกตรองกับทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นมาในอดีต เพราะว่าเขาไม่ต้องการที่จะมาทะเลาะกับตัวคุณอีกแล้ว เขากำลังหาทางแก้ไขปัญหา ไม่ได้หาทางที่จะมีปัญหาต่อนะครับ ดังนั้นเขาเงียบเราก็ควรจะเงียบด้วย ถึงแม้เขาจะปล่อยให้คุณแบบหนาวเหน็บเย็นชา ทำไมแบบทำไมเขาค่อนข้างที่จะแบบ เออ ดูเหมือนเขาไม่รักเราเหรอ เขามีคนอื่นเหรอ ทำไมเขาต้องบล็อกเราแบบเนี้ย เออ เขาคุณอาจจะมีความคิดแบบนี้เกิดขึ้นถูกไหมครับ แต่จริงๆแล้วอ่ะ เขาก็ทำสมาธิไม่ต่างจากคุณนะ อืม เพราะว่าเขาก็แบบเขาก็เหนื่อยอ่ะ จะต้องแบบพอเปิดบล็อกปุ๊บทีไรคุณก็ ถามแต่เขานั่นแหละว่าเมื่อไหร่จะเลือกคุณ เมื่อไหร่จะคอมเมนต์ เมื่อไหร่จะนั่น เมื่อไหร่จะนี่ ทุกอย่างมันเลยดูความรู้สึกว่าเขาไม่เป็นตัวของตัวเขาเองอ่ะ เขาสูญเสียอำนาจกับในเรื่องของความเป็นตัวเขาในการตัดสินใจของเขา เพราะคุณเอาความคาดหวังของคุณ กลับเข้ามาทับตัวเขาไว้นะครับ คุณเลยเหมือนกับเขาเลยรู้สึกว่าคุณอ่ะค่อนข้างจะต่อต้านกับเขา เพราะว่าเขาทำอะไรก็ค่อนข้างที่จะต้องตามเป็นผู้ตาม เขาไม่อยากเป็นผู้ตามคุณ เขาอยากเป็นผู้นำคุณนะครับ หรืออยากมีความคิดที่เป็นการตัดสินใจของตัวเขาเองบ้างนะครับ ประมาณนี้ แต่ถามว่าเขารักคุณไหม รับรองประโยคนี้คุณจะต้องถาม เพราะว่ามันมีไพ่ จิตใต้สำนึกของเขาคือ สองถ้วย ถ้าคุณยังดีกับเขายังไงเขาก็รักคุณอยู่แล้ว ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ คุณกับเขายังรักกันได้แหละ อืม เพราะว่า มีไพ่ The World ด้วยนะ อยากจะจบสิ้นปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างมากๆเลย อะไรที่มันยืดเยื้อเรื้อรังที่มันไม่ชัดเจนเนี่ย มีจิตใต้สำนึกเนี่ย มีไพ่เจ็ด เจ็ดดาบเนี่ย เลยอยากจะจบทุกอย่างให้มันชัดเจนดีกว่าไหม เออ เราไม่ใช่ว่าเขาไม่รักคุณนะ เขาทั้งหึงทั้งหวงทั้งไม่อยากปล่อยคุณไปหรอก อิทธิพลของไพ่สี่เหรียญเนี่ย เขาก็ไม่อยากปล่อยคุณไปนะ เออ เขาก็ยังยึดติดกับคุณอยู่ เขายังอยากวนเวียนกับคุณอยู่นะครับ เขายังรักคุณอยู่ เพราะว่าไพ่เอ่อ อย่างที่บอกแหละว่าเป็นไพ่ The World กับไพ่สองถ้วยเนี่ย มันแปลว่าเขายังมีโอกาสที่จะให้โอกาสกับคุณอยู่นะ เพียงแต่บางทีคุณน่ะได้รับโอกาสแล้ว คุณก็ต้องแบบปรับทุกสิ่งทุกอย่างให้เข้ากับสิ่งที่เขาต้องการบ้างนะครับ หรือสิ่งที่เขาต้องการคือความเป็นตัวเอง ความเป็นการตัดสินใจของเขาเอง ที่คุณอาจจะไม่ต้องมามีบทบาทที่มาครอบงำกับความรู้สึกของเขา ไม่ต้องมาชี้บอกว่าเออคุณต้องทำแบบนั้นแบบนี้ อะไรแบบประมาณนี้ครับ อิทธิพลของไพ่เนี่ย เขากำลังเจ็บหนักอย่างที่คุณเป็นนั่นแหละ เออ ไพ่เก้าไม้ คือคุณรู้สึกว่าคุณเจ็บแค่ไหน คุณก็ต้องรู้ไว้ก่อนว่าเขาก็เจ็บแบบนั้น เพราะว่าอิทธิพลของไพ่คือเก้าไม้นะ เก้าไม้ในที่นี้คือถึงแม้เขาจะเจ็บแต่เขาก็ยังรักคุณอยู่เขาก็ยังให้โอกาสกับคุณอยู่เพียงแต่บางทีแล้วเขาก็ต้องพักใจบ้างเขาก็ต้องพักเหนื่อยบ้างเพราะดังนั้นน่ะถ้าคุณยังแบบเออทำไมเขาแบบไม่เข้าใจว่าทำไมเขาต้องบล็อกไปเนี่ยนั่นหมายความว่าคุณต้องไปทบทวนแล้วแหละว่าทำไมเขาต้องบล็อกอันนี้ในกรณีที่เขาบล็อกคุณนะเออถ้ากรณีเขาไม่ได้บล็อกก็แล้วไปแต่ใครที่ถูกบล็อกเนี่ยคุณต้องทำความเข้าใจแล้วว่าทำไมเขาต้องบล็อกคุณ ทำไมเขาไม่รักคุณเหรอทำไมต้องบล็อกอันเนี้ยคือตอบไปเลยตามไพ่เนี่ย เขารักคุณนะ เขาต้องการที่จะยุติทุกสิ่งทุกอย่างนะเขาต้องการที่จะให้ทุกอย่างนั้นกลับมาดีนะ อะไรที่มันไม่ชัดเจนอ่ะเขาก็อยากให้มันชัดเจนแหละไม่มีใครเขาอยากให้แบบทุกอย่างมันคลุมเครือไปตลอดชีวิตถูกไหมครับถ้าเราจะรักใครสักคนหนึ่งน่ะมันก็ต้องชัดเจนนั่นแหละเพียงแต่บางทีถ้าเกิดเขายังชัดเจนให้คุณไม่ได้คุณก็ต้องอดทนคุณก็ต้องรอคอยนะครับเพราะทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้มันมีเงื่อนไขของสิ่งที่เป็นตัวแปรมากที่สุดใน ในโลกใบนี้และไม่มีใครที่อยู่เหนือกว่าการเวลาได้ก็คือเวลา ดังนั้นน่ะคุณต้องใช้เวลามากๆกับการเยียวยานะครับ ประมาณนี้แล้วทุกอย่างมันจะดีขึ้นทุกอย่างมันจะกลับมาแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้นมากขึ้นกว่านี้ถ้าเรารู้จักอดทนอดกลั้นและไม่ไปทะเลาะกับเขาอีกนะครับถ้าเขาเปิดโอกาสมาแล้ว ที่กลับมาหาคุณเนี่ยเพราะไพ่ใบนี้มันแปลว่าเขาจะมีโอกาสกลับมาคืนดีกันกับคุณอยู่เพราะเขายังรักคุณอยู่นะครับเนาะหรือเขายังต้องการแสวงหาคนที่ตอบโจทย์ได้มากกว่านี้ถ้าคุณเป็นเขาคนนั้นให้กับเขาได้เขาก็ยังเลือกคุณแน่นอนนะครับเนาะ ดังนั้นก็ปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างแล้วให้ทุกอย่างนั้นมันเคลียร์ความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ